สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ แต่มาถึง Sighnaghi แล้ว <laughs> เดินไปล้มไปอ่ะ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 ห้องเราสวยปะดูสิ มีหลายคนนะ เป็นบ้านหนึ่งหลัง สามารถมาเช่าได้ วันนี้เรามากันเจ็ดคนดูน่ารัก นี่ นี่มีเตียงเยอะมาก เสร็จแล้วก็นี่ข้างนอก น้ำน่ารักนี่เราจะไปทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แต่มาดูบ้านนี้เชอรี่เยอะมาก เราไปเก็บเชอรี่ก็ดูสิเชอรี่เยอะอ่ะค่ะเปรี้ยวมาก และนี่ทางเข้าทุ่งลาเวนเดอร์จ้า ถึงแล้ว ถึงแล้วไหนอะลาเวนเดอร์ มีแต่ชั้นที่สวยมากอ่ะที่นู่นจ้า วันนี้เราไปเที่ยวกันเจ็ดคนนะคะ ไปดูกันว่ามีใครบ้าง ไปเลย Miss Hippie from Cambodia Miss May from Thailand
Mister Enrique from Argentina.
Miss Bo from Thailand
Mister Kos from Georgia.
Mister Justin from Australia.
And Miss Sailom from Thailand.
ซึ่งทริปนี้นะคะเราได้ไปเที่ยวที่ Sighnaghi อีกครั้ง Sighnaghi อยู่ในภูมิภาคตะวันออกสุดของ georgia เป็นเมืองที่เล็กที่สุดในประเทศ georgia นะคะ เสร็จแล้วเราไปเที่ยวที่ทุ่งลาเวนเดอร์มีชื่อว่านูครีอานีนะคะ ส่วนค่าเข้านั้นอยู่ที่คนละสี่ลารีหรือไทยก็ประมาณสี่สิบบาท แต่ทุ่งลาเวนเดอร์จะเปิดแค่สองอาทิตย์นะคะ เออ นี่ Cambodia girl ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> What did you say?
I said สวัสดีค่ะ in my language ជំរាបសួរចា
จะเรียมสู้จ้า
ជំរាបសួរចា
จ้า ทริปสำหรับทุ่งลาเวนเดอร์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีคนดูทำแล้วไม่มีคนดู เราท้อแท้นะคะ ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงตัวเล็กๆทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวคนนี้ก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย